สร้างว่าแถวมื้อนี่
ตรงนี้แปลงเจ็ดแปลงเจ็ดเลย เบิ่งกับพี่ที่เขาเฮ็ดอ่ะ บ้านรัฐสมัยที่กำบันบนเพิ่นบอกให้ฟังนะ งานเพิ่นเพิ่น
เอามาฮอดขั้นตอนแรกละบัดนี้
โอ้
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สร้างว่าแถวมื้อนี่
ตรงนี้แปลงเจ็ดแปลงเจ็ดเลย เบิ่งกับพี่ที่เขาเฮ็ดอ่ะ มันเสียบบ่พวก คนหลาย คนมันหลาย
โอ้ฝนกระตกว่าฝน
เอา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  เนี่ยเนี่ยแกงปรุง ที่แปลงเป็ดได้ป่ะเนี่ยที่แปลงเป็ด
โอ้
นี่ ทำเป็ด
ไปยังอ่ะ
มันสูตรสูตรอุดร สูตรอุดร
ไปนี่เหรอ
เออใบแบบนี้ มันสูตรอุดรเลย อยากมา ไปตั้งบ้านกันครับตอนนี้ตอนปรุงเด้อ อะไรมากอ่ะเรื่องครับเริ่มกินของกัน โอ้ใส่มะขามก้อนตีเนี่ย ก็เปลี่ยนไงเนี่ยใส่มะขามก้อนเลย เอาไปยังครับ บ้านให้บ้านหน้าเขาหรอครับอยู่บ้านเขาเลยนะ โอ้ เนี่ยกับพี่พี่ยังรู้เหรอ แม่พี่ โอ้เอาที่ได้เตียเลย อ๋อเก็บกันครับเก็บกันพอมัน เกะกะ อ๋อ เก็บเก็บเก็บครับ มันก็เสียได้แล้ว
คือเมื่อเทียบครับเดี๋ยว
โอ้ย ที่ออกเกิดว่าล่ะ เอามาไปอีกไปอีก
เอามาฮอดขั้นตอนแรกละบัดนี้ โอ้เนื้อไหลเลยเนาะ เนื้อมัน โอ้ย อันนี้เชฟ เชฟมือโปร
โอ้ ซอยกันเฮ็ดซอยกันกินกันใช่ปะ
โอ้ยลงมือเองเลย
เนี่ย ขาดอยู่ มันแหลกเด้อเป็นไง
แหลกแน่ว่าแหลกแน่ตัวแสบถ้าแหลกลายมันเป็นตม มันตมมันก็แสบถ้าเป็นตม
ซอยดิซอยซอยซอยเอา
ให้เอาเตี๋ย
แมน
เอาโอเคโอเค ได้ครับได้
ปลาเป็นหยัง ซอยซอยซอยตัว ตามสูตรได้ไหม สูตรจะว่าว่าบ่แซ่บบ่ได้เด้อพวกนี้
มาบอกเนี่ยว่าสิซอยมาซอยนะ เป็นบอกให้ซอยครับผมซอยละครับ
ซอยแบบไหน
เอาซอยออกแล้ว ตามสูตรเขา สูตรเอ้ยังไง สูตรบ้านกระดาษม่อน
ลาบเป็ดอุดรหรือลาบอิหยังเลย
ยังก่อนบ้านยังก่อน
ไม่ได้ได้เมียก็ย้อนลาบเป็ดนี่ละ
โอ้โหเงี้ย ได้ของเขาเด้อถ่ายเป็นเป็ด มาเด้อพี่น้องเด้อมากินลาบเป็ดน้ำกัน เฮ็ดแปลงเลียดแต่แปลงเลียดไทยเป็นแบบไหนเนาะแต่ว่าลาวมันเป็นจังนึงต่างหากได้เขาเจ้าเฮ็ดกิน แต่ว่าแปลงเลียดลาวเนี่ยแซ่บอยู่เด้อแต่แซ่บอยู่ แต่ว่าเห็นคนเฮ็ดอยู่ในคลิปนะ แต่เฮามันเป็นแบบใดล่ะมันผสมแต่
สูตรผสมผสานจ้ะ
เออ ต้นตำรับเฮาก็อยู่ประเทศลาวนี่อยู่เซโนเลย
ทางไหนเซโน
โอ้ก็นี่ดิว่าไงอะกะทาง
เซกาวะนะ
ลาวใต้บ่เออประมาณนี้ล่ะ
เซกา
มันอยู่ตรงกับผู้ใดล่ะจังหวัดใดล่ะของประเทศไทยเฮานี่ พี่น้องลาวรู้จักว่าเซโนตรงกับเบิ่งใด
คอมเมนต์มาเลย
มันคอมเมนต์มาให้ผมนี่เด้อครับเด้อ ผมบ่รู้บ้านเก่าผมอยู่พุ่นละบ้าน ปูปูปูตะปู บ้านแล้วสมัยนี้กำบันเพิ่นเพิ่นบอกให้ฟังนะ บ้านเพิ่นนี่เพิ่น
ผู้ใดว่าท่านกับเขาไปเบิ่งคลิปเก่าๆเพิ่นเว้าไว้วางได้บ่
มันมีอย่างไร
บ่มีหยังหลายติ
ลาบเป็ดครับฝนตกพายุเข้าอีกแล้วอันนี้ไม่ยังบุนี่ ชื่อมัน
คือพายุบ่
เอาเนื้อ
อืม
เอาเนื้องัวมาใส่น้ำติดเลย
บ่เป็ดคักๆกันอยู่ละ
คือได้หลายแท้
แต่ว่ามันคืองัวเลยเนาะตรงนี้ นะ
เอาด้วยจะคำด้วย
โอ้ปากกาวะ
<laughs>
กุญแจรถอยู่ไส
แกรถไหน
กุญแจรถ
เอาแมนยูหรือ
ไปส่งเอกสารมาก่อน
อยู่นั่นละ
หอมหอมอยู่ข้างประตูไปเอามาใส่ไว้ด้วยนะกรง
ไปหาเบิ่งเอาอยู่น้ำมันบ่ได้เอามานะเฮ้ยจังเลย อยู่แล้วเนาะน้ำหนาคอมพิวเตอร์น่ะ ตอนนี้ตอนน้อยไปไหนเชฟ
เอาพอดีแล้วครับ
เนี่ย
ซ้ำนิ้วก้อยนี่ก็ไงหรือว่าไง เรื่องของนิ้วก้อยอ่ะ
สาธุ
ไปเด้อ ล้วนมันสุกเนี่ย อันนี้ก็เคียงอันนี้หนังมัน
อันนั้นเด้
ตับ
อันนี้เด้
เอาจะพามายังนี่
น้ำแดง
ยังวะ
ปาดตัว
ผมมีแต่หนอนว่ะ โอเค
เขายัง
ดู มันดูจอ
ก็เบิดย้อนคนช่วยนี่แหละเครื่องไร
อืมมีหน่อยนึง ตับก็หายไปครึ่งนึง
หลายหลายๆ
ตาแน่ เดี๋ยว เอาไม่เป็น เห็นไหม ต้นหัวดำจริงนะ
เอากินมันบ่หยัง
รีบกินอย่าไปดูคน ยัดเอายัดเอาเลย
รอบมังก้น
นั่งอะไรดูคนอะไร
เห็ดตาบ่เป็นปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
มา ผมกล้าเลย ทำไม
อย่างบักพริกเลยแซ่บ
โอ้
หน่อยหน่อยหนึ่ง
แล้วโน้มหนักตรงนี้ เกือบตายวะ
มันบ่อยากทำเป็ดกัน
เปื่อยเปื่อย เปื่อย กินไป
ปลอดภัย
คอยนั่งวัน
ที่เด็กกินแปลกๆอะไรอย่างเนี้ย
ไม่อยาก ไม่อยากอยาก
ชอบแบบนี้
เจ้าคน
มันขาดความการ
อืมบ่
โป่งแล้วมันโป่งแล้ว
ตั้งอยู่เจ้าบ่ขึ้น เออ
เอาดูเลยว่ากินเป็ดป่ะ กินเป็ด นี่จะ
มันเป็น
ไปหาแนวมากินแซ่บจากแนวนี้
เอาบ่แซ่บ
จมเนี่ยเจ้าเด้ ของจับ
ของเราจะ
อย่ามา
ยังมาอยากอีหยังแล้วแล้วยันแต่บ่ได้อยาก
ตอน
นั่ง แซ่บอยู่ เขาเฮ็ดมันเป็นยังไงสิเนาะ เขาใส่กระเทียมหลาย
เลี้ยงบ่มีเนาะ
โอ้
คือว่าใส่หนี เออ
เดี๋ยว มันหมู
สงสัยค่ะ
มันนัวว่ะ
อืม
มันนัวว่ะ
พานะ
มันใจรสดีเลย
อ้าวแม่นว่ะ
ไม่รู้ว่าคนอะไร
มันต้มน้ำไปซื้อเลยที่แบบ
เพื่อนบอกถามเพิ่น เพิ่นบอกให้ผมความเป็น
ไม่ว่าจะเป็นมาเที่ยง ไม่ต้อง
เอาแค่น้อยไว้
ว่าล่ะ จะกินบ่ได้
ยังไงก็ซ้ำนี่ล่ะ
ดม
เดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ
มันผสมมาได้จ้ะ
เมียงมัน มันเย็ดเดียว มันเย็นนี้ด้วย
ต้องหาซ้ำ เป็ดยังไงเป็ด
ลาบเป็ดเมนู
นี่บ่ แต่ก็เฮ็ดให้กินเนาะ เฮ็ดจังได๋
ฝีมือตกวันลงหลังไง
ถึงจบ ตกลงเรื่อยๆเลยกัน
ง่ายเนาะ
เที่ยวก้อนก็ตกเลยเด้
ก็บ่เลยเอง
ตกไปอีกเรื่อยๆอยู่
ขาดสมุนไพรป่ะ
สงสัย
เนาะ
หาสี่สิบดีกรี
เรื่องต่าง
นี่ฟัง
ไม่บอก
เดี๋ยวที่เมืองทอนกันมาก ทำแมว
ยี่สิบหยังยี่สิบสาม
ที่หนึ่ง
ประมาณสิ้นเดือนสิ
บางที่หนึ่งที่สอง
โอ้ โอ้ยเป็น หกเจ็ดมือโอ้ยเจ็ดแปดมือ สามสิบหนึ่งสอง อันนี้เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสองเนาะ หนึ่งสองสาม
อาทิตย์นึง
เงินเงินคือการกับพวกเขาอ่ะ
เจ็ดมือ เจ็ดแปด
ฮะ
เนาะ
เงินคือการได้พวกเขา ก็ขอจะเงิน
มันบ่ทันได้เข้ามา
โอ้ยเสียงของแล้ว
ข้าวกระทวง
โอ้ยเสียงเสีย
ข้าวกระทวง
บ่ค่อยแน่นอนดอกซุ่มโทรศัพท์น่ะ บางเทื่อมันเข้าทางอื่นทางเราบ่ทันเข้า มันไล่มาเรื่อยๆ
อืมว่ามันก็มันไหลมันขอปรับเลย งานคนจะสอบไว้
อิ่ม
อิ่มอิ่มเข้าไป แซ่บจนกองดาบต้องคนน้องก้อย
กินไปยกนึงอะเนาะ
กินแล้วลวกยกนึงจะเดี๋ยวนี้
กินแล้วตอนคั่วเป็ดอยู่เนาะ
โว้ย
เอา อิ่มแล้วครับมัน
ผมผม
โอ้แซ่บอยู่
มันกินเพิ่น
ลาบเป็ด
กินเพิ่นเบิ่งคำนึง
เอาคลิปนี้ไปทำนี้แล้วก่อนครับคลิปหน้าพอกันไหม ลาบเป็ดสู้
มันก็อีบีกับบ่แดก
กินมื้อเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเออกดติดตามกด
ไม่
subscribe เป็นกำลังใจให้แน่ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
มันยังมันยังมันยัง